สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบคุณครูพี่แอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูพี่แอสอนเรื่องเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้เด็กๆรู้จักเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับนะคะ เด็กๆพร้อมรับชมคลิปกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
มีปลา10ตัวในทะเล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ10
นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้า
นับหกนับเจ็ดนับแปดนับเก้านับ10
แย่แล้ว
ฉลามพลุโผล่ฉลามพลุโผล่โอ้โหนี่ลูกฉลาม
ต้องรีบหนี
ต้องรีบหนีเจอดีถูกไล่ตาม
หนีเจอดีถูกไล่ตาม นับ10นับเก้านับแปดนับเจ็ดนับหก
นับห้านับสี่นับสามนับสองนับหนึ่ง
ปลาห้าตัวปลาห้าตัวต่างก็กลัวถูกกินละมัง ลูกฉลาม ลูกฉลาม เดียวดายอยู่ทะเลตามลำพัง ฉันจะอยากเป็นเพื่อนกับเธอ โห
แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องเครื่องหมาย เด็กๆพร้อมไหมคะ ไปกันเลยค่ะ เครื่องหมายแรก เครื่องหมายเท่ากับ และเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ไปที่เครื่องหมายแรกกันเลยนะคะ เด็กๆ เครื่องหมายเท่ากับ ลักษณะเครื่องหมายเท่ากับคือ2ขีดเท่ากันนะคะ เด็กๆ เริ่มด้วยที่ข้อแรกกันเลยนะคะ คัพเค้กนะคะ เด็กๆ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 คัพเค้กจำนวนเท่ากับ 3 อีกฝั่งนะคะ เป็นโดนัทนับค่ะ 1 2 3 จำนวนเท่ากับ 3 เด็กๆคิดว่าเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ เรามาดูรูปคัพเค้กกันนะคะ คัพเค้กจำนวนเท่ากับ 3 โดนัทจำนวนเท่ากับ 3 เด็กๆสังเกตที่ลูกศรชี้นะคะ จะเห็นว่าอยู่ในจำนวนที่เท่ากัน จึงสรุปได้ว่าข้อนี้ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปเรามาดูจำนวนตัวเลขกันบ้างนะคะ ฝั่งแรกนะคะจำนวน 10 อีกฝั่งนะคะจำนวน 10 เด็กๆคิดว่าเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ เพราะว่า 10 เท่ากับ 10 นั่นเองนะคะ เครื่องหมายต่อไปที่เราจะเรียนรู้นะคะ ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ เด็กๆ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เด็กๆ เราไปนับจำนวนน้องแมวกันนะคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 น้องแมวจำนวนเท่ากับ 6 นะคะ ต่อไปไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เด็กๆ พี่หนอนนั่นเองนับค่ะ 1 2 3 4 จำนวน เท่ากับ 4 เด็กๆคิดว่ามีจำนวนเท่ากันไหมคะ เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ เด็กๆ เรามาดูรูปภาพน้องแมวกันนะคะ น้องแมวจำนวนเท่ากับ 6 พี่หนอนจำนวนเท่ากับ 4 แล้วเด็กๆลองสังเกตลูกศรกันดูนะคะ จะเห็นได้ว่าหนอนมีจำนวนน้อยกว่าแมว ข้อนี้จึงสรุปว่าเราต้องใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นจำนวนตัวเลขนะคะเด็กๆ จำนวน 9 ค่ะ อีกฝั่งจะเป็น 12 ค่ะ เด็กๆคิดว่า 9 กับ 12 มีจำนวนเท่ากับหรือไม่เท่ากับคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเข้าใจไหมเอ่ย ต่อไปเราจะไปทำแบบทดสอบกันดูนะคะ เด็กๆ เด็กๆเตรียมกระดาษและดินสอให้พร้อมนะคะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เด็กๆ ภาพไอศครีมนะคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ฝั่งต่อไปนะคะ เป็นคัพเค้กนะคะ เด็กๆ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เด็กๆคิดว่าเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ ใครตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ ดูข้อต่อไปต่อเลยนะคะเด็กๆ ตัวเลขจำนวน 18 อีกฝั่งนะคะ 15 เด็กๆคิดว่าเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ เพราะ 18 ไม่เท่ากับ 15 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 กันแล้วนะคะเด็กๆ ไปดูกันต่อเลยนะคะ เรามานับจำนวนภาพไดโนเสาร์พร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ไดโนเสาร์มี 11 ตัวนั่นเองนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นนกฟลามิงโก้ค่ะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 จำนวนเท่ากับ 5 นะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะคะเด็กๆ
เด็กๆรับชมคลิปกันเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะฝากแบบฝึกหัดการบ้าน คณิตศาสตร์ เล่ม 3 หน้า 17 และหน้า 18 นะคะ ให้เด็กๆส่งการบ้านให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ